สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกห้า นะคะ แล้วก็มาดูที่ตัวเลขของอาจารย์ออกจริงนะคะ อาจารย์ออกจริงให้มาสดๆร้อนๆนะคะ สาวดำก็รีบเอามาลง เอฟ ซี ได้ดูกันทีนี้ เราก็มาดู ต่อไปเลยนะคะ ดูเลขต่อไปเลยนะคะ อ่าแม่ย่าศรีดาจันนะคะ ก็ชอบแคปเอาไว้เลยนะคะแคปแล้วก็ ไปซื้อเลยนะคะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธอันนี้เลขอาม่านะคะ งวดที่แล้วเลขของน้องก้าวจอมให้มาที่หกศูนย์สี่นะคะแต่สาวดำ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูในไลน์ก็เลยลืมนะคะ ก็ปรากฏว่าถ้าใคร ถ้าลงก็คงจะถูกกันไอ้เลขอันนะเลขหน้าสามตัวเนาะให้มาหกศูนย์สี่สำหรับน้องก้าวจอมนะคะ อยู่อำเภอบัวใหญ่ค่ะ แล้วงวดนี้น้องก้าวจอมให้มาแล้วนะคะสอง เจ็ดเก้าแปดสามแปด เน้นไปที่สามเจ็ดหนึ่งนะคะ อันนี้แม่ย่าบังบดนะคะ อาจารย์พลกทมค่ะ อาจารย์เลขลับนะคะ ท่านชอบท่านแคปเอาหน้าแคปเอาไว้เลยค่ะนะคะอ่ะอันนี้เลข ปู่ชุมแพนะคะ อันนี้เลขตาเกี้ยงนะคะให้รางวัลที่หนึ่งนะคะเลขตาเกี้ยงให้รางวัลที่หนึ่ง ก็พิจารณาดูนะคะ อันนี้ปู่โคราชค่ะ อาจารย์สิงห์เล่าขาวนะคะ ปู่นาสมค่ะ แคปเอาไว้เลยค่ะแคปทุกใบก็ได้นะคะเอาวันนี้อาจารย์โสนะคะ แคปทุกใบก็ได้ค่ะเผื่อเรายังไม่ตัดสินใจตอนนี้ไปเลื่อนดูเอานะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ แคปเอาไว้เลยนะคะแคปเอาไว้แล้วเราก็ไปเลื่อน หาเลือกเอานะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อาจารย์ห้องเลขลับนะคะ พิจารณาดูค่ะแต่ละแต่ละอาจารย์ก็ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แล้วอันนี้ให้ เอฟ ซี ได้ดู ได้นั่นกันไม่รู้ว่าจะเข้าไหมงวดนี้นะคะเลขสองงวดที่แล้วนะไม่เข้านะคะแต่ว่าปกติก็เข้ามาตลอดเพิ่งมีงวดเมื่อกี้นี่ค่ะไม่เข้านะคะ เลขซองค่ะ เอาให้ดูนะคะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าขอดูขอให้ ดูเป็น ถ้าถูกจะได้ช่วยทำบุญทำทานว่าอย่างนั้นก็แล้วแต่น้ำใจนะคะ คนที่อยู่ในกลุ่มก็เสียมาคนละพันค่ะแต่ก็แม่สาวดำก็ได้ไลน์ถามทุกคนแล้วนะคะ อ่านะคะก็ ให้ไปตลอดให้ทุกคนละค่ะคนที่หมดแล้วก็ให้สาวดำก็ให้มาตลอดค่ะ นะคะ แต่อยู่ในกลุ่ม ก็สาวดำไม่ทราบว่ายังมีใครอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าเงียบ นะคะ ปู่โคราชสองค่ะ พิจารณาดูนะคะปู่โคราชหนึ่งปู่โคราชสองนี่ไม่ได้มาหลายงวดแล้วเพิ่งมางวดนี้นะคะ นี่นะคะอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบนะคะ พิจารณาเลยค่ะ ของใครจะเข้านะคะดูนะคะ อันนี้ ของอาจารย์แม่อุบลนะคะ อันนี้เลขปู่ตาลนะคะ เลขปู่ตาลพิจารณาดูนะคะ อันนี้เป็นเลขสรุปนะคะ เลขสรุป ก็รอเลขด่วนนะคะ รอเลขด่วนจาก พ่อปู่สามแปดแปดนะคะเพราะว่าวันนี้ ท่านไปที่จังหวัดชัยนาทนะคะ ท่านก็ไปไปกลับวัฒนาจะกลับมาถึงพรุ่งนี้นะคะท่านก็จะ มาเอาหวยกับแม่ย่าไพลีนะคะ แล้วก็ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ ก็ไม่ก็น่าจะมีความผิดอยู่นั่นแหละเนาะท่านบอกว่าไม่ให้นะงวดนี้คือท่าน ท่านมีแต่ก้มหน้าแล้วไม่พูดแต่ว่า พ่อปู่ท่านก็ได้ขอเดี๋ยวให้ท่านกลับมาจากชัยนาทก่อนนะคะว่า จะขออ่อนขอยอมว่าผิดอะไรบ้างอย่างนี้แหละค่ะท่านก็จะให้ คิดว่าท่านจะให้นะคะแต่ว่าสาวนุก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดาเอาเฉยๆว่าท่านคงจะให้พ่อปู่แม่ย่าก็ใจดีทุกๆพ่อปู่แม่ย่านะคะ เราผิดเราก็ไปขอขมาลาโทษ ปู่ย่าพ่อปู่แม่ย่าท่านก็ใจดีทุกๆพระองค์ละค่ะ ลูกหลานทำผิดพลาดประการใดท่านก็ให้อภัยอโหสิกรรมตลอด แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าผิดอะไรนะคะเดี๋ยว นู่นแหละพ่อปู่กลับมาจากชัยชัยนาทก่อนนะคะ อันนี้พ่อปู่เจ๊กค่ะ เอาเอาเอา ดูว่าพ่อปู่ไหนแม่ย่าไหนหรือของอาจารย์ไหนที่จะเข้าสามตัวเลขสวนธรรมในงวดนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะท่านผู้ชม อ่ามีเข้ามีหลุดเราก็ไม่รู้ว่าเลขไหนจะเข้า นะคะอันนี้เลขของพ่อปู่ พ่อปู่เจ๊กนะคะ เอาเรานำไปแตะในนอกแบบนี้แม่ เลขของพ่อปู่เจ๊กนะคะ พ่อปู่เจ๊ก ศูนย์เจ็ดหกหกห้า เก้าหนึ่งนะคะ ให้ท่านให้อย่างนั้นนะคะเราก็เอาตามนั้นนะคะท่านผู้ชม นะคะ เออ อ๋อเราไปแตะไอ้ไปโดนตัวไหนเมื่อกี้เนี่ยเนาะตัวหนังสือ ไอ้นี่ เราเริ่มเติมขึ้นเลยเนาะตัวใหญ่คักมัน สิบหกกันยายนสองห้าหกห้าปู่พ่อปู่เจ๊กให้ศูนย์เจ็ดหก แล้วก็ให้หกห้าแล้วก็ให้ เก้าหนึ่งนะคะ เราใช้สติปัญญาของเราเราก็กลับเอานะคะเราก็ซื้อศูนย์เจ็ดศูนย์หกเจ็ดหก ห้าอ่ะหกห้า เก้าหนึ่งมันก็มีแค่นี้นะคะ ของพ่อปู่แม่ย่าอื่นๆหรือว่าของอาจารย์ท่านอื่นๆเราก็ซื้อในลักษณะนี้แหละค่ะว่าแต่เราชอบอันไหนของใครนะคะชอบอันไหนของใครนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีในตัวเลขสวนธรรมในงวดนี้นะคะ รอพ่อปู่ท่านกลับมานะคะ รอพ่อปู่ท่านกลับมา แล้วท่านก็จะมาขอเลขกับปู่องค์อาจารย์ดอกไม้และแม่ย่าไพลีนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดี นะคะในงวดนี้ทุกคนเลยค่ะ เอฟ ซี ของสาวดำนะคะ